สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาแชร์สูตรผิวขาวอมชมพู และที่สำคัญนะคะ สูตรนี้เขาจะช่วยเรื่องลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสแบบธรรมชาติด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศนะคะ สามารถใช้เป็นมะเขือเทศสดแบบนี้ หรือจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ สำหรับน้ำมะเขือเทศเขาจะมีวิตามินซีที่ค่อนข้างสูง จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสและอมชมพูยิ่งขึ้น ช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นฝ้ากระจุดด่างดำ หรือว่ารอยสิวรอยแผลเป็นต่างๆ จะกระชับรูขุมขนเราด้วยค่ะนี่นะคะเราก็จะบีบนะคะให้จนกว่าตัวแบบเนื้อในของมะเขือเทศเขาจะนิ่มๆตัวนะคะ แล้วนะคะเราขูดเอาแต่เนื้อในของน้ำมะเขือเทศออกมานะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะนำไปคั้นก็ได้ หรือว่าจะนำไปบดก็ได้ค่ะ ใช้น้ำและเนื้อมะเขือเทศนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
รับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียว หรือจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ เพราะว่าในแป้งนะคะ เขาจะมีวิตามินดีที่บำรุงผิวเราค่อนข้างเยอะ ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น ทำสะอาดรูขุมขน กระชับรูขุมขน และมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะ แม่นายจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็น baby oil นะคะ สามารถใช้เป็น baby oil น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่าวิตามิน อี ก็ได้ค่ะ สำหรับ baby oil นะคะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิว ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกาด้วยค่ะ สำหรับ baby oil เราจะเติมประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ผสมต่อไปเราจะใช้เป็นนมเปรี้ยวนะคะ สามารถใช้เป็นนมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ สำหรับนมเปรี้ยวนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว ความมันส่วนเกินบนผิวหน้ากระชับรูขุมขน ทำความสะอาดรูขุมขน และเขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสและเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะสำหรับนมเปรี้ยวนะคะ แนะนำใช้นมเปรี้ยวที่แช่เย็นจัดๆมาใช้ได้เลยนะคะ ใช้นมเปรี้ยวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้จนกว่าเป็นเนื้อครีมอะค่ะ
สูตรนี้นะคะ สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็นำเนื้อครีมนะคะ มาทาที่ผิวหน้าได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำตรงบริเวณไหนนะคะ สามารถใช้สูตรนี้นะคะ ไปมาร์กได้เลยนะคะ ทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอได้ด้วยนะคะ ลำคอนะคะ เขาก็จะได้แบบยกกระชับพร้อมใบหน้าเลยนะคะ พอกทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ล้างด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เข้ามาปกตินะคะ
หลังจากล้างหน้าจะสังเกตได้ว่าผิวเราจะมีความแบบขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผิวจะดูแบบเนียนนุ่มมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ